Confirm นะฮะในส่วนของหมายจับทางคุณดาวนะฮะหรือว่าชื่อจริงคือคุณปินทิราการิวันซึ่งเป็นพี่สาวภรรยาทนายตั้มตำรวจเนี่ยไปจับได้แล้วนะครับนำตัวมาที่กองบังคับการปราบปรามนะฮะล่าสุดนั้นนะมีภาพเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะครับให้ได้ติดตามกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่มาถึงกองปราบหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องกลัวไป ให้นักข่าวจิ้มมาอย่างเดียวพอ
พี่ดาวมีอะไรไหมครับพี่ดาว พี่ดาวครับมีอะไรดาว พี่ดาวจะจบกับเงินสามสิบเก้าล้านคุณดาว
กระจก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  เรารู้เห็นกับนะ
พี่ดาวได้ไปเคยไปเบิกเงินไหมฮะ รู้ไหมฮะว่าเงินว่าเงินที่ออกมาจากจากที่ไปเบิกสามสิบเก้าล้านเราได้ไปป่ะพี่ดาว
ไปซ้ายขวา
อยากจะพูดอะไรไหมพี่ดาว
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
อยากจะพูดอะไรไหมครับ เห็นบอกว่าเราก็พยายามใจเป็นพยานแต่ทำไมถูกเป็นผู้ต้องหาเราอยากจะพูดอะไรไหมฮะ คุณดาวครับ อยากจะพูดอะไรไหมฮะ เราตกใจไหมเราต้องจับกลายเป็นผู้ต้องหาเองเมื่อก่อนเราเป็นพยานทีแรกครับคุณดาวครับ คุณดาวอยากจะพูดอะไรไหมครับ วันนี้ถ้าเกิด ถ้าเราไม่ได้ประกันตัวเราจะเข้าไปหาเราจะไปเจอน้องสาวข้างในไหมฮะ
นี่เป็นภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆนะฮะที่ทางผู้สื่อข่าวเราไปเกาะติดอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามนี่เป็นจังหวะที่ตั้งแต่ลงรถมาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อา
ในส่วนของคุณดาวนะฮะหรือว่าคุณปินทิราการิวัน
ค่ะ อืม
พี่สาวภรรยาทนายตั้มนะครับอ่ะ ย้อนให้ฟังอย่างนี้ฮะก่อนที่จะเดินทางมาถึงที่กองบังคับการปราบปรามนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับคือทางหมายจับเนี่ยข้อหาในส่วนของคุณดาวก็คือร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินนะฮะ
อืม
ซึ่งสามารถจับกุมได้ที่บริเวณสยามสแควร์นะฮะเขตปทุมวันกรุงเทพนะครับแล้วก็นำตัวมาที่กองปราบการออกหมายจับครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเงินยี่สิบล้าน
อืม
นะที่นายเล็กคนขับรถทนายตั้มโทรหาพี่น้อยเลขาพี่อ้อย เมื่อวันเสาร์ที่สิบหกพฤศจิกายนว่าถูกตำรวจเรียกสอบนายเล็กก็รับสารภาพว่าไปกดเงินจำนวนนี้
อยากจะพูดอะไรไหมครับ
ที่ธนาคารในห้างดังย่านลาดพร้าว
เห็นบอกว่าเราก็พยายามใจเป็นพยานแต่ทำไมถูกเป็นผู้ต้องหาเราอยาก
กับทางคุณดาว แล้วก็ขนเงินไปไว้ที่บ้านทนายตั้มแถวพุทธมณฑลสายสี่เงินจำนวนยี่สิบล้านบาทนะฮะที่ทางคุณปานเทพเคยออกมาพูดว่าเป็นเงินก้อนสามสิบเก้าล้าน
เราตกใจไหมเราต้องจับกลายเป็นผู้ต้องหาเองเมื่อก่อนเราเป็นพยานทีแรก
ที่หลอกพี่อ้อยมาเนี่ยนะฮะแล้วก็แฉได้ว่าคนใกล้ชิดทนายตั้ม
ดาวอยากจะพูดอะไรไหมครับ
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีสูงถึงห้าสิบล้านบาท
ถ้าเราไม่ได้ประกันตัวเราจะเข้าไปหาเรา
เลยทีเดียว
ค่ะ
นะคุณผู้ชมฮะนี่ก็นำมาสู่การออกหมายจับในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูคืบหน้านะฮะจากกองบังคับการปราบปรามนะครับว่ามีคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบในทันทีนะครับคุณผู้ชม
จะไปเจอน้องสาวข้างในไหมฮะ
ค่ะ
ครับ